สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจ๊นะคะ เจ๊ฟอร์ดพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะ เจ๊จะมารีวิวนะคะ รุ่นเอเวอเรสต์ไทเทเนียมนะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่า แต่งแบบว่า สุลต่านอะยิ่งกว่าเศรษฐีดูไบอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ชุดแต่งของเขานะคะ จัดเต็มมากๆเลยนะคะ ก็บอกเลยว่า ดูไบต้องหลบนะคะ เป็นสุลต่านแล้วกันนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งของเขานะคะ แต่งทั้งคันนะคะ เห็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ แต่งเบ็ดเสร็จอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่า แต่งแบบนี้นะคะ ลูกค้าได้ทำการแต่งอะไรกันบ้างนะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของตัวด้านหน้ากันดีกว่านะคะ รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่นไทเทเนียมนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะคะ เป็นตัว หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะคะ เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ เป็นเครื่องยนต์ไบเทอร์โบนั่นเองนะคะ ให้มาถึงเกียร์สิบ speed นั่นเองค่ะ แล้วก็ให้กำลังแรงม้ามาถึง สองร้อยสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ แล้วก็ให้ แรงบิดให้มาถึง ห้าร้อย นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ กับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่หนึ่งล้านนะคะแปดแสนนะคะเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของด้านหน้านะคะ ที่เห็นเรียบๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าได้ทำการ โหลดนะคะ เป็นโหลดลงสองนิ้วนั่นเองนะคะ ส่วนด้านหน้านี้นะคะ ต้องบอกว่าลูกค้าแปลงเป็นตัว กันชนด้านหน้าที่เป็นเหมือนกับตัว Raptor นะคะ เห็นไหมอ่าโทษทีค่ะ แปลงเป็น กันชนด้านหน้าที่เป็น เหมือนกับตัว Wildtrak เป็นตัว Everest Wildtrak นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ลูกค้าเปลี่ยนหมดเลยนะคะ ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าเนาะ แต่ว่าในส่วนของตัวฟอนต์ ฟอร์ด ที่เป็นทรงกับ Raptor นะคะ ตัวนี้ก็ได้ทำการเปลี่ยนแค่กระจังหน้านะคะ ก็เป็นสีดำล้วนนะคะ ในส่วนของตัวไฟจิ๋วนะคะ ก็ให้มาถึง สามดวงนั่นเองนะคะ เป็นไฟสีส้มเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้จะเป็น Matrix แอล อี ดี เปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัตินั่นเองนะคะ สามารถตั้งได้เลยนะคะ จะเป็นแบบอัตโนมัติหรือแมนนวลก็ได้นะคะ แล้วก็ ไฟของเขานะคะ ก็คือปรับองศานะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ สามารถปรับองศาเลี้ยวตามพวงมาลัยนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ยังสามารถปรับลำแสงของไฟนะคะ ที่ไปแยง ตารถคันข้างหน้านะคะ สามารถปรับ drop เองอัตโนมัติได้เลยนะคะ ถ้าเกิดไฟดวงใดดวงหนึ่งที่ไปกระทบสายตารถคันข้างหน้านะคะ ดวงนั้นจะทำการดับลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปนะคะ ที่เป็นรุ่นท็อปของตัวไทเทเนียมนะคะ ระบบความปลอดภัยให้มานะคะ ก็ให้มาเหมือนเดิมนะคะ เราไม่ได้ทำการแปลงอะไรเลยนะคะ เซ็นเซอร์หน้าก็ยังมี หก จุดนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของตัว ระบบเบรกแบบ Stop and Go มาให้ แล้วก็ระบบ เตือนนะคะ ตัวเรดาร์เตือนนะคะ จุด เรดาร์เตือนนะคะ ในเรื่องของคนเดินถนนและจักรยานนั่นเองนะคะ จับวัตถุนะ แล้วก็ในส่วนของตัวเลนนะคะ จับเลนก็ยังมีมานะคะ ตัว Blind Spot ก็มีมาให้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ ระบบความปลอดภัยก็มีมาให้เหมือนเดิมนะคะ ที่เราเปลี่ยนนะคะ เราก็หลักๆแล้วเราจะเล่นเราจะเปลี่ยนแค่ในเรื่องของตัวช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างให้เขานะคะ ช่วงล่างของเราเปลี่ยนนะคะ ตั้งแต่ปีกนกเลยนะคะ ตัวนี้ปีกนกเป็นของอ่า Profender นะคะ แล้วก็โหลดนะคะ อันนี้คือโหลดหน้าสองหลังสองนั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโชคอัพนะคะ ที่จ๊ะเอ๋ได้ทำการเปลี่ยนให้เขานะคะ โชคอัพตัวนี้จะเป็นของ Profender เช่นเดียวกันนะคะ มาพร้อมกับรุ่นที่เป็นรุ่นของตัว O รุ่นของ โอ อี เอ็ม นั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็น โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตัว sub tank นะคะ ตัวนี้จะ เป็น sub tank แยกปรับระดับได้ถึงแปด แปดระดับนั่นเองนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังได้ทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวปีกนกนะคะ ตัวนี้จะปรับองศาได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวเปลี่ยนในเรื่องของตัวสปริงนะคะ ตัวนี้จะสามารถตัวนี้เปลี่ยนสปริงด้วยนะคะ สปริงข้างในเนาะ อันนี้ถ่ายไม่เห็นเลยนะคะ เพราะว่าโหลดเตี้ยนะคะ ตัวนี้ใส่ในเรื่องของตัวสปริงนะคะ สปริงมาพร้อมกับตัวสตัดปรับเกลียวนั่นเองนะคะ มาพร้อมกันเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ยังเปลี่ยนเป็นลูกหมากกันโคลงนะคะ แล้วก็ตัวเบรกนะคะ ตัวตัวเบรกนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นเบรกของ Brembo นะคะ ตัวนี้ก็เบรกของเขานะคะ เป็นเบรกที่มีคุณภาพดีที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวอ่าล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ แล้วก็แม็กรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแม็กรุ่นของ Wake Fox นั่นเองนะคะ จับมาคู่กับตัวยางโตโยนะคะ ที่เป็นยาง อาร์ ที นะคะ ให้ความนุ่มนวลเลยทีเดียวนะคะ เรายังเปลี่ยนในเรื่องของตัว เกลียวตรงซุ้มล้อตัวล้อนะคะ ตัวนี้เราจะเปลี่ยนเกลียวหัวเกลียวด้วยนะคะ ตัวนี้เนาะ เปลี่ยนหมดเลยนะคะ ตัวนี้แบบแค่ช่วงล่างเนี่ยก็ ราคาค่อนข้างที่จะแบบว่าดุเดือดเช่นเดียวกันนะคะ ราคาของเขานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวนี้นะคะก็จะมาในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ให้มากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวหนังสือที่เป็นไทเทเนียมเห็นไหมคะ อันนี้เรา พ่นสีดำให้ด้วยนะคะ ลูกค้าต้องการเป็นสีดำทึบๆเลย แล้วก็ฟิล์มของเขานะคะ เป็นดำมืดสนิทเลยนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ เห็นไหมคะ แล้วก็ราวหลังคาก็เปลี่ยนให้เป็นสีดำนะคะ อันนี้คือพ่นนะคะ ตัวนี้เราพ่นสีนะคะ ที่เป็นราวหลังคานะคะ สีดำเนาะ แล้วก็ ด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนหมดเลยนะคะ ด้านหลังของเรา ตัวนี้ติดตัวนี้เรายังให้มาเป็นปั๊มเบรกไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ อันนี้ครบหมดเลยทั้งมอตรงมอเตอร์เราเปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้นะคะเป็นเบรกที่ดีที่สุดนะคะ ที่ในรถรุ่นแบบว่ารถที่เขาแต่งๆกันนะคะ นิยมติดตั้งนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวท้ายนะคะ ไฟท้ายของเราก็เป็นไฟท้ายเดิมนะคะ เป็นไฟมัดแต่งนะคะ แต่ว่าในส่วนตัวนี้ก็คือพ่นเป็นสีดำนั่นเองนะคะพ่นโคมให้เป็นสีดำเนาะ แล้วก็ตัวหนังสือก็เป็นสีดำนะคะ เห็นไหม ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากแต่งแบบนี้ก็สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะมาดูในส่วนของตัวปลายท่อ เห็นปลายท่อไหม นี่ ปลายท่อของเราจะเป็นปลายท่อแท้นะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอช เค เอส นะคะ รถรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ เสียงไม่ได้ดังนะ เสียงนุ่มนวลมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้ลองสตาร์ทดูแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะที่เราติดตั้งในเรื่องของตัวเบรก Brembo นะคะ ก็ยังเปลี่ยนในเรื่องของตัวเบรกมือไฟฟ้าที่เป็นของ Brembo ด้วยนะคะ ระบบความปลอดภัยก็ยังมีเหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ที่คำอธิบายให้นะคะ สามารถเข้าไปอ่านดูได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ คลิปก่อนหน้านี้นะคะ เจ๊ได้ทำการคุยในเรื่องของตัวสเปครถเยอะแล้วนะคะ คลิปนี้ก็คือแค่จะพามาดูในเรื่องของตัวชุดแต่งนั่นเองนะคะ ว่าของเรานะคะ รุ่นนี้นะคะ เราก็สามารถแต่งเป็นแบบว่า เศรษฐีสุลต่านได้นะคะ ดูไบไม่พอค่ะ ต้องเป็นสุลต่านเลยนะคะ ว่าชุดแต่งชุดนี้นะ ต้องบอกว่า แพงมากๆนะคะ เบ็ดเสร็จคันนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่น นั่นเองนะคะ คันนี้เนาะ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ งบยังเหลืออยู่นะคะ สามารถแต่งแบบนี้ได้เลย จะยกจะโหลดนะคะ สามารถแจ้งมาได้เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะสีมีให้เลือกนะคะ ทั้งหมด หก สีเลยทีเดียวนะคะ จะมีสีดำ สีขาวนะ สีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วก็สีเทาเนาะ สีส้มนะคะ สีสุดท้ายนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ สามารถเลือกได้เลยนะคะ ชอบสีไหนเนาะ แล้วก็ภายในมีให้เลือกสองแบบนะคะ จะเป็นเบาะดำนะคะ หรือจะเป็นเบาะพาลีนนั่นเอง ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเป็นรุ่นไทเทเนียม ต้องบอกว่าเบาะภายในสีดำขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับเบาะพาลีนก็มีบ้างนะคะ แต่น้อยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ให้เจ๊แนะนำนะคะ เจ๊แนะนำเป็นเบาะภายในสีดำนะคะ รักษาง่ายดีเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อน คลิปนี้อาจจะไม่ได้นานมากนะคะ เพราะว่าเจ๊จะมาแค่พามาดูว่าแต่งตัวไทเทเนียมนะคะ อยากจะโหลดก็ได้นะคะ สามารถโหลดโหลดให้เตี้ยลงก็ได้ หรืออยากจะออฟขึ้นมาก็ได้นะคะ อยากจะยกสูง สอง นิ้ว สาม นิ้ว ก็สามารถทำได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่า ฟอร์ด นะคะ ซื้อรุ่นไหนนะคะ สามารถแต่งตามใจลูกค้าได้เลยนะคะ ชุดแต่งเรามีเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากทราบรายละเอียดนะคะ ก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ สามห แปด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง นั่นเองนะคะ ก็มาซื้อรถกับจ๊ะเอ๋เยอะๆนะ จะได้จ๊ะเอ๋จะได้รีวิวให้กับเพื่อนที่เพื่อนๆที่กำลังอยากจะซื้อ ฟอร์ดชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับลูกค้าหลายๆท่านได้ดูนะคะ ถ้าซื้อ ฟอร์ดไปแล้วอยากจะแต่งแนวไหนอะไรเงี้ย ก็จ๊ะเอ๋จะได้ลงคลิปให้ลูกค้าชมนะคะสำหรับ ลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ ยังยังไม่ซื้อตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ กดสั่นกระดิ่งไว้นะคะ เผื่ออนาคตอยากจะซื้อ ฟอร์ดนะคะ จะได้นึกถึงจ๊ะเอ๋นะคะ เวลาจ๊ะเอ๋ลงคลิปนะคะ ทางช่องนะคะ คลิปก็จะได้ไปเด้งแจ้งเตือนลูกค้าว่าจ๊ะเอ๋ได้ลงคลิปใหม่ให้ลูกค้าชมนะคะ ก็จะได้มีคลิปชมแล้วก็รับชมแล้วก็เป็นแนวทางให้กับการแต่งรถของ ฟอร์ด นั่นเองนะคะ สนใจรายละเอียดอย่าลืมโทรมานะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ทำคลิปต่อๆไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยาวนะคะ เพราะว่าหลักๆแล้วจ๊ะเอ๋จะพามาดูในเรื่องของตัวช่วงล่างที่ลูกค้าเซ็ตเปลี่ยนใหม่ให้นั่นเองนะคะ เห็นเรียบๆแบบนี้ ราคาการตกแต่งสำหรับช่วงล่างไม่ได้น้อยเลยนะคะ ลูกค้า ก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาจริงๆนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันหน้าคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร ศูนย์สอง สี่สองแปด ห้าแปดแปดแปด